สวัสดีค่ะ การสร้างเส้นขนานชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้นะคะเราจะสร้างสองชนิดก็คือ หนึ่ง สร้างเส้นขนานโดยผ่านจุด ที่กำหนดให้ขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ สอง การสร้างเส้นขนานโดยกำหนดระยะห่างของการขนานของเส้นทั้งสองเส้นค่ะ สอนโดยครูขวัญค่ะ เชิญค่ะ รับฟังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของการสร้างเส้นขนานผ่านจุดที่กำหนดให้นะคะ ซึ่งเราเรียนไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ทีนี้ดูจากการส่งงานของนักเรียนแล้วนะคะ นักเรียนยังปฏิบัติไม่ถูกต้องคุณครูก็เลยจะสอนซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ สร้างเส้นตรงมตขนาน อันนี้คือสัญลักษณ์ของเส้นตรงนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์แทนการขนาน ขนานกับเส้นตรงกขและผ่านจุด A ค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ในโจทย์เขากำหนดเส้นตรงมาให้แล้ว คือเส้นตรงกขกำหนดจุด A มาให้แล้วค่ะ นักเรียนจะต้องสร้างเส้นตรงมตนะคะ มาหนึ่งเส้นแล้วก็ผ่านจุด A เพราะฉะนั้นเราจะต้องลากเส้นมาหนึ่งเส้นให้ผ่านจุด A แล้วสองเส้นนี้จะต้องขนานกัน ทีนี้ถ้านักเรียนไม่ใช้การวัด นักเรียนใช้การลากไปเลยอ่ะ สมมติว่าว่าคุณครูลากไปเลย เอ๊ะ คุณครูจะลากไปทางไหนนะคะ ที่มันจะขนาน เพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดทิศทางของการสร้างนะคะ ว่าเราควรจะลากไปทางไหนแล้วให้เส้นสองเส้นนี้มันขนานกัน เรามาดูสมบัติของการขนานนะคะ เราเรียนไปแล้วค่ะ เส้นตรงสองเส้นจะขนานกันก็ต่อเมื่อหนึ่งมีระยะห่างเท่ากัน สอง มุมแย้งมีขนาดเท่ากันค่ะ และสามมุมภายในบนค่าเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ ในส่วนของข้อนี้นะคะ เราจะใช้สมบัติก็คือมีระยะห่างเท่ากันนะคะ เรามาดูค่ะ เราจะสร้างยังไงนะคะ การวัดระยะห่างของเส้นขนานเราจะวัดที่เส้นตั้งฉากก็คือใช้ไม้ฉากในการสร้างนั่นเองนะคะ นักเรียนดูนะ เวลาใช้ไม้ฉากนะคะ นักเรียนต้องวางไม้ฉากทางนี้ค่ะ ให้แนบกับเส้นนี้อ่านักเรียนก็วางให้มันแนบนะคะ แล้วเรียนทำยังไงถึงจะผ่านจุด A หนูก็เลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ให้มันอยู่ที่จุด A นะคะ เวลาเราสร้างเส้นขึ้นมามันจะผ่านจุดนี้พอดีค่ะอ่านักเรียนจุดไว้ก่อนนะคะ แล้วหนูก็ลากเส้นขึ้นไปนะคะอ่าขึ้นไปปุ๊บได้แล้ว ถามว่าบางคนน่ะส่งมาลากเส้นนี้เลย เนี่ยเส้นที่กำหนดให้มันไม่ใช่มุมฉาก เพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้นะคะ ให้ใช้ไม้ฉากในการวัดขึ้นไปนะคะ ให้เป็นมุมฉาก แล้ววัดขนาดของมัน ทำไมถึงเราไม่วัดขนาดในขณะสร้าง เพราะว่าเวลาเราสร้างนะคะ ตรงนี้คือมันไม่ใช่ที่ศูนย์เซนติเมตรนะคะศูนย์เซนติเมตรจะอยู่ถัดขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะฉะนั้นสร้างมุมฉากก่อนค่ะ แล้วนักเรียนก็เอาไม้ฉากไปวางที่ศูนย์เซนติเมตร หรือจะใช้ไม้บรรทัดก็ได้ค่ะ แล้วแต่นักเรียนสะดวกเลยค่ะ วัดความยาวที่จุด A ตรงนี้นะคะว่ามันมีความยาวเท่าไหร่ ตรงนี้มีความยาว สิบหกเซนติเมตรนะคะ อ่านักเรียนบันทึกไว้ระยะห่างคือ สิบหกเซนติเมตร เดี๋ยวเผื่อนักเรียนสร้างอีกข้างหนึ่งจะได้ไม่ลืมค่ะ ส่วนตรงนี้เราใช้ไม้ฉากในการสร้าง เพราะฉะนั้นเป็นมุมฉากนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ นักเรียนจะต้องสร้างแล้วก็เขียนให้ถูกต้อง เขียนมุมฉากด้วย แล้วบอกระยะห่างระหว่างจุดสองจุดว่ากี่เซนติเมตรนะคะ จากนั้นถามว่าจะลากทางไหนดีอะคุณครูจะลากไปทางนี้ได้ไหม ถ้าลากทางนี้นักเรียนคิดว่าสองเส้นนี้ขนานกันไหม ไม่ขนานแน่นอน เอ๊ะ หรือว่าลากทางนี้ลากทางไหนดี เราไม่มีระยะที่แน่นอน เพราะฉะนั้นหลายคนที่สร้างมาหนึ่งเส้นแล้วก็ลากเส้นตามใจฉันเลยค่ะ ครูมองด้วยสายตาโดยไม่ต้องใช้การวัดก็รู้ว่านักเรียนสร้างมาเนี่ยไม่ขนานแน่นอน หลายคนนะคะ ถ้าขนานหนึ่งปุ๊บ ตรงนี้ต้องเป็นมุมฉาก แล้วก็บังคับระยะของทั้งสองด้านนี้จะต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นหนูจะต้องใช้ไม้ฉากนะคะ สร้างมุมฉากขึ้นมาก่อน อ่ะกำหนดจุดหนึ่งจุดก่อนนะคะกำหนดจุดขึ้นมาหนึ่งจุด แล้วเอาจุดไปวาง ให้ด้านนี้แนบเหมือนเดิมค่ะ นะคะ ตอนนี้เราสร้างเส้นตั้งฉากขึ้นไปก่อน อ่า เราสร้างเส้นตั้งฉากขึ้นครูโทษนะคะ อ่า เราสร้างเส้นตั้งฉากขึ้นไปนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราได้แล้วนะคะ มุมนี้เป็นมุมฉากค่ะ ใส่มุมฉากให้ครูขวัญด้วยนะคะ จากนั้นเราจะต้องวัดระยะห่างที่เท่ากัน เพราะว่าเส้นตรงสองเส้นจะขนานกัน ต้องมีระยะห่างเท่ากัน เพราะฉะนั้นหนูใช้ที่ศูนย์เซนติเมตร วางตรงจุดที่เราจุดไว้นะคะ วัดขึ้นไป สิบหกเซนติเมตรค่ะ เพื่อให้ระยะของมันห่างเท่ากันนะคะ อ่า สิบห้า สิบหก ประมาณนี้นะคะ ใช่ไหมอ่าใช่ค่ะ แล้วตอนนี้เราได้แล้วจุดตรงนี้ค่ะ กับเส้นตรงกขมีระยะห่าง สิบหกเซนติเมตร นักเรียนก็ลากเส้นเชื่อมจุดค่ะ อ่า ตอนนี้เรามีทิศทางแล้วค่ะ เราไม่สเปะสปะ เอ้ย เราจะลากทางไหนดี ไม่ต้องแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีทิศทางของมันนะคะ อ่า เราก็ ตอนนี้เราสร้างเส้นมาแล้ว ตั้งชื่อเส้นตรงให้เหมือนกับโจทย์ที่กำหนดให้คือเส้นตรงมตนะคะ อ่า นักเรียนก็เส้นตรงมต ตรงนี้ก็มีระยะห่าง สิบหกเซนติเมตรค่ะ อ่า นักเรียนดูสิคะ เราสร้างขึ้นมาแล้ว เราก็จะได้ว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกัน เพราะว่ามันมีระยะห่างเท่ากัน แล้วระยะห่างของเรานะคะ สร้างจากระยะของการตั้งฉากมุมฉากนั่นเอง เราก็สรุปได้ว่า เอ่อ ตอบ ไม่ ไม่ตอบค่ะ อันนั้นคือ เราสร้างมาแล้วนะคะ นั่นคือ เส้นตรงมต ขนานกับเส้นตรงกข ให้บอกระยะห่างด้วย มี ระยะห่าง สิบหก เซนติเมตรนะคะ อันนี้คือจบหนึ่งข้อให้นักเรียนปฏิบัติตามที่คุณครูสอน ใส่มุมฉากทั้งสองด้าน ใส่ระยะห่างระหว่าง เส้นตรงสองเส้น ถ้ามันห่างเท่ากันแสดงว่ามัน ขนานกันนะคะนักเรียนสร้างตามขั้นตอนครูเห็นบางคนขีดเส้นมาให้ครู มีมีเส้นโผล่ขึ้นมาเส้นเดียว อันนั้นไม่ใช่เส้นขนาน เส้นขนานจะต้องเป็นเส้นคู่นะคะนักเรียนกลับไปทำใหม่นะคะครูบอกแล้วว่าให้เรียนสร้างกับด้วยดินสอเนาะ เพราะว่าเวลาแก้ไขจะได้ง่าย ส่วนใครที่สร้างแล้วคิดว่าถูกต้อง แต่ยังไม่มีองค์ประกอบไม่ครบนะคะนักเรียนไปทำให้ครบ แล้ว ทีนี้เรามาดูในหัวข้อต่อไปนะคะ เป็นการสร้างเส้นขนานโดยกำหนดระยะห่างมาให้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบฝึกหัดอีกหนึ่งหน้านะคะ ที่ครูสั่งให้ทำเมื่อครั้งที่แล้ว นักเรียนบางส่วนก็ยังปฏิบัติไม่ถูกต้องนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ อันนี้ต้องเป็นตัวอย่างที่สองนะคะ สร้างเส้นตรงกต ขนานกับเส้นตรงมด มีระยะห่าง สิบห้า เซนติเมตรนะคะ จะสังเกตนะคะว่าข้อตัวอย่างที่หนึ่งกับสองต่างกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งให้ ผ่านจุดที่กำหนดให้ ส่วนตัวอย่างนี้นะคะกำหนดระยะห่างมาให้ เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องมีจุดอีกหนึ่งจุด แต่เราต้องสร้างระยะห่างนะคะ เราจะใช้วิธีเดิมคือสร้างระยะห่างทั้งสองข้าง ถ้านักเรียนสร้างข้างเดียวนะคะ อีกข้างหนึ่งนักเรียนจะลากไปด้านไหนนักเรียนไม่มีจุดมุ่งหมายนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องสร้างทั้งสองด้านนะคะ สร้างเส้นตั้งฉากซึ่งมีความยาว สิบห้า เซนติเมตร ตามที่โจทย์กำหนดให้ ทีนี้มาดูนะคะว่าเราจะสร้างยังไงค่ะ เวลาเราสร้างระยะห่างเราก็ต้องใช้มุมฉากเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนก็วางค่ะ อันนี้เขามีจุดมาให้อยู่แล้วนะคะ เราใช้จุดได้เลยค่ะ เราก็ วางที่ มุมฉากก่อนนะคะ แล้วเราก็ลากเส้นตั้งฉากขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ เอ่อ อันนี้ของครูมันจะติดตรงนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนด้านนี้เหมือนกันค่ะ ด้านนี้นักเรียนก็ วางให้แนบชิดเส้นเหมือนเดิมนะคะ สร้างมุมฉากขึ้นมาก่อน วางให้แนบนะลูก อ่า แนบแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็ เอ่อ สร้าง อ่า เส้นตั้งฉากขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ ทำไมเราไม่วัดเลย เพราะว่าเราวัดที่ด้านนี้นะคะ ไม่ใช่ที่ศูนย์เซนติเมตร ต่อไปเราก็วัดระยะห่าง
ที่ สิบห้า เซนติเมตรค่ะ เอาศูนย์องศาไว้พอดีเส้นนะคะ แล้ววัดความยาวไป สิบห้า เซนติเมตรเนี่ยก็จุดไว้ค่ะ ระยะตรงนี้คือ สิบห้า เซนติเมตร ตรงนี้ก็คือตั้งฉาก เพราะว่าเราสร้างโดยใช้ไม้ฉากใช่ไหมคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ที่ศูนย์เซนติเมตรนะคะ วางไว้ค่ะ แล้ววัดความยาวไปที่ สิบห้า เซนติเมตร จุดไว้นะคะ ตรงนี้เราสร้างโดยใช้ไม้ฉากก็เป็นมุมฉากเหมือนกันนะคะ ตรงนี้คือระยะของความยาวนะคะ คือระยะห่างนั่นเอง สิบห้า เซนติเมตรค่ะ ใส่ให้ถูกต้องนะคะ ด้านนี้ก็ สิบห้า เซนติเมตร นักเรียนพยายามใส่ส่วนประกอบของมันให้ครบนะคะ ทำให้เรียบร้อยค่ะ บางคนเขียนเขียนมาครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูวัดหรือเปล่านะคะ ทีนี้เรามีจุดที่ระยะ สิบห้า เซนติเมตรแล้วนะคะ นักเรียนก็ลากเส้นเชื่อมนะคะ ระหว่างจุดสองจุด ก็คือเรามีจุดหมายเริ่มต้นปลายทางนะคะ เราไม่ได้ว่าขีดสเปะสปะ ถ้านักเรียนสร้างเส้นเดียวเนี้ย นักเรียนก็ไม่รู้ว่าจะลากไปทางด้านไหน เพราะฉะนั้นต้องสร้างทั้งสองด้านนะคะ ทั้งด้านขวาและด้านซ้ายค่ะ เสร็จแล้วนะลูก นักเรียนก็ลากเส้นเชื่อมค่ะ อ่า ลากไปเลยค่ะ ปากกาคุณครูไม่ค่อยติด เอ่อ ขออนุญาตเพิ่ม อ่า ปากกาไม่ค่อยติดนะคะ อ่า นักเรียนก็ทำเป็นเส้นตรงใส่สัญลักษณ์ของหัวลูกศรนะคะ แสดง อ่า เส้นตรงนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ จากนั้นเขากำหนดเส้นตรงอะไรคะ เส้นตรงกตก็คือเส้นนี้ขนานกับเส้นตรงมด เพราะฉะนั้นตั้งชื่อค่ะ เส้นตรงมด ซึ่งเรารู้ได้ไงว่ามันขนาน เพราะว่ามันมีระยะห่างเท่ากัน แล้วระยะห่างของเส้นขนานเราวัดที่มุมฉาก เพราะฉะนั้นไม้ฉากสำคัญคือพระเอกของการสร้างตัวอย่างที่หนึ่งและตัวอย่างที่สองนะคะ นั่นคือ และนั่นก็สรุปค่ะ นั่นคือ เส้นตรงกตขนานกับเส้นตรงมด อันนี้ไม่เขียนระยะห่างก็ได้ เพราะว่าโจทย์เขากำหนดระยะห่างมาให้แล้วนะคะ นักเรียนคะ คุณครูจะย้ำมากค่ะ ให้นักเรียน สร้างตามขั้นตอน ใช้ไม้ฉากในการสร้าง แล้วก็ใช้ไม้ฉากหรือไม้บรรทัดก็ได้ค่ะ วัดความยาวของมันที่กำหนดให้ หรือว่าวัดความยาวระหว่างจุดที่จะต้องสร้างเส้นขนานผ่านนะคะ แล้วก็ใส่ความยาวให้ครูด้วย ทำตามที่คุณครูสอน ทั้งตัวอย่างที่หนึ่งและตัวอย่างที่สอง ให้กลับไปแก้ในแบบฝึกหัดเดิมที่คุณครูสั่งไปคือหน้า ห้าสิบเจ็ด แล้วก็หน้า ห้าสิบเก้า นะคะ